ไปดูเรื่องต่อไปเรื่องของสัตว์สุดซ่าสุดซนนั่นก็คือเจ้าลิงจ๋อ
อืม
เจ้าลิงตัวนี้คุณผู้ชมมีปลอกคอโดนคล้องอยู่นะแต่สยบความซ่าของมันไม่ได้ก็เลยจะพาไปดูวีรกรรมที่ทำเอาโอ้ยมนุษย์ปวดหัว
お前はもう死んでいる。何？
แหมแสบจริงๆขอแซวเห็นหนุ่มไม่ได้เลยนะ
เออ
แซวเลยนะอ่ะเอ้ย
ขอจับนิดหนึ่ง
มาเกาะมาแกะแหมเจ้าลิงตัวนี้มันนั่นๆมันกล้านะคะมันซ่าจริงๆนะคะเจ้าของเนี่ยคือเขาล่ามโซ่ที่คอไว้เพื่อไม่ให้มันหนีใช่ไหมเวลารถติดแบบนี้คือเขาทำถูกแล้วเขาเตรียมจะขนย้ายเจ้าลิงตัวนี้กลับบ้านเขาก็เลยต้องเอาโซ่ล่ามเอาไว้คือด้วยความซ่าความซนของลิงอ่ะมันก็แหมคอติดใช่ไหมแต่แขนไม่ติดไงคุณดูท่านี้
เออ ๆ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ นะ
สุดตัว
เห็นไหม
สุดตัว
โอ้โฮ
เอื้อมสุดตัวสุดแขนเพื่อจะไปจับแขนของผู้ชายที่ขับรถจักรยานยนต์บนถนนอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ดูสิคุณพี่เสื้อน้ำเงินตกใจอ่ะเกือบเสียหลักอยู่เหมือนกันนะ
เออ ค่ะ
น่าตีมือจริงเลยเจ้าจ๋อตัวนี้เนี่ยเราเองก็อยากจะฝากเรื่องนี้หน่อยสำหรับใครที่เอาสัตว์เลี้ยงเอาไว้หลังรถนะคะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสัตว์ที่ถูกล่ามเอาไว้หลังรถแบบเนี้ย
เออ
มันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนใช้รถใช้ถนนหรือเปล่าเนาะ
จริง ๆ
จริงๆเพราะว่าแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาตกใจอ่ะเสียหลักขึ้นมาโอ้โหเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะ
อืม อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจลิง
อย่าวางใจเอออย่าวางใจลิงนะคะ
อืม
ก็เพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงจริงๆถ้าจะขนย้ายสัตว์แบบนี้เอาใส่กรงก่อนก็ได้
เนาะ
ใช่
ชั่วคราว
อืม
ดิฉันว่ามันจะปลอดภัยทั้งทั้งตัวสัตว์เองจะได้ไม่หล่นแล้วก็ทั้งเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
เนาะเออ
ถูกค่ะ เดี๋ยวไปทักทายชาวบ้านเขาอีกนะ
นะ
โอ๊ย ตกอกตกใจ
อยากอยากเล่นด้วยแหละ
ก็อยากเล่นด้วยแหละ
เออ